19 เมษายนดาวพฤหัสย้ายเป็นราชาโชคในเรือนการงานของชาวกรกฎนะคะ รวมทั้งดาวการเงินและลาภผลมีมาตรฐานที่ดี ส่งผลอย่างไรกับทิศทางชีวิตของชาวกรกฎในช่วงหลังสงกรานต์ไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ใครที่ลัคนาราศีกรกฎฟังคลิปนี้ได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมก็ฟังได้เช่นกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีอัปเดตคลิปนะคะ ขอบเขตการพยากรณ์คลิปนี้นะคะก็คือช่วง 16-30 เมษายนนะคะเรียกว่าในช่วงหลังวันหยุดยาวนะคะ ชาวกรกฎเปิดงานมานะจะมีดาวไปรวมกันอยู่ในภพการงานหลายดวงนะคะ โดยดาวที่สำคัญในเดือนนี้นะคะก็คือดาวพฤหัสนะคะยกย้ายวันที่ 19 เมษายน เข้าสู่มาตรฐานการเป็นราชาโชคในเรือนการงานของชาวกรกฎนะคะ กินระยะเวลาโดยประมาณ 1 ปีนะคะ นับเป็นจุดเริ่มต้นนะของชาวกรกฎในเรื่องของโชคจากการงานนะคะ บางท่านที่มีปัญหาเรื่องงานนะหรือว่ายังไม่พบช่องทางที่มั่นคงนะคะ ในช่วงที่ดาวมฤตยูย้ายออกนะคะ ก็มีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน ส่งผลในรอบ1ปีจากนี้ก็อาจจะพบช่องทางใหม่ๆทางการงานนะคะ การงานมีความเจริญก้าวหน้านะมีความมั่นคงทางการงานดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นทั้งเจ้าเรือนสุภะและอรินะเรียกว่าเป็นทั้งเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมทั้งเรื่องอุปสรรคคู่แข่งศัตรูด้วยนะเมื่อดาวพฤหัสในรอบนี้เป็นราชาโชคนะคะ ชาวกรกฎมีแนวโน้มนะทุเลาเบาบางเรื่องของคู่แข่งนะเรียกว่า คนที่ขัดขวางนะหรืออุปสรรคจากเรื่อง คู่แข่งศัตรูนะมีความทุเลาเบาบางลงนะคะ ความเหนื่อยความยากความอดทนต่างๆที่ผ่านมานะมีแนวโน้มนะคะ ส่งผลดีกลับคืนมาเป็นราชาโชคก็คือความก้าวหน้าในเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบนะคะ โดดเด่นมากนะคะกับเรื่องของการงานที่ใช้ความรู้นะเรื่องของงานประเภทกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะ เรื่องของการศึกษาเรียนรู้เรียนต่อ รวมไปถึงเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ข้อมูล การทำคอนเทนต์ การนำเสนอ งานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรราชการนะคะ เกี่ยวข้องกับวงการศาสนาธรรมะต่างๆ ก็ถือว่า พลิกกลับดีขึ้นเลยสำหรับชาวกรกฎนะคะ สำหรับในช่วงเวลานี้นะต้องบอกว่ามีทั้งดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนการงานนะคะ รวมทั้งเมื่อดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยก็ถือเป็นตัวช่วยนะคะ ตัวส่งเสริมตัวแบ่งเบาออกไปนะคะทำให้เรื่องของอุปสรรคทางการงานใครที่มีมาก่อนหน้านี้นะมีแนวโน้มว่ามีตัวช่วยเข้ามานะคะ มีช่องทางมีทางออกนะในเรื่องของการติดขัดการรับผิดชอบต่างๆนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ มีมุมของดวงดาวที่บ่งบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนทางการงานเกิดขึ้นนะคะ เช่นปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะหรือการเปลี่ยนแปลงการงานนะซึ่ง เมื่อดาวมารออยู่แบบนี้ก็หมายถึงเปลี่ยนแล้วดีนะคะ มีเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ หรือการหาจุดลงตัวทางการงานนะเรียกว่าก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะแล้วก็ผลที่ตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวคู่ศัตรูนะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการสื่อสารยังคงอยู่ในเรือนการงานนะคะ ก็ส่งผลให้ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องการวิ่งเต้นนะคะ เรื่องของการยื่นเอกสารต่างๆ อาจจะต้องเผื่อเวลานะเนื่องจากดาวคู่ศัตรู พุธกับราหูนะคะ ส่งผลให้ล่าช้าหนืดหน่วงได้นะคะ เรื่องของการเจอลูกค้าแบบที่มีปัญหาการสื่อสารพูดจาไม่ค่อยดีนะคะ หรือการสื่อสารมีปัญหาเรื่องของการรับออเดอร์ การประสานงานต่างๆ ผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ช่วงเวลานี้นะหากได้ยินคำสบประมาทนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์บั่นทอนจิตใจนะหรือทำให้รู้สึกท้อแท้จากเรื่องคำพูดคนรอบตัวนะคะ ก็ขอให้ชาวกรกฎมองข้ามไปนะ เพราะว่า ดวงดาวหลาย ๆ ดวงนะคะกำลังเดินไปในทิศทางที่ดีนะถือว่าเราต้องหนักแน่นมั่นคงนะกับเป้าหมายและความรับผิดชอบของเรานะคะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองเดือนนี้นะคะ โดดเด่นเพราะว่ามีมาตรฐานเป็นมหาอุดนะแถมดาวพฤหัสเมื่อย้ายมาก็เป็นคู่มิตรกันนะคะ ส่งเสริมให้ชาวกรกฎนะไปเกี่ยวข้องนะหรือมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนนะคะ จากเรื่องของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ประกอบกับดาวศุกร์นะคะ ดาวลาภผลเดือนนี้ก็เป็นเกษตราธิบดีนะเรียกว่าชาวกรกฎมีทั้งเรื่องการเงินที่ได้มาจากงานนะคะ รวมทั้งเรื่องลาภผลก็โดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะ มีโชคลาภในเรื่องของกินของใช้นะเรื่องของแฟชั่นของสวยงามนะสำหรับใครที่ทำงานสายงานด้านนี้นะช่วงเวลานี้มีออเดอร์เข้ามาสม่ำเสมอขึ้นนะคะ การได้ข้าวของถูกใจนะหรือมีลาภผลเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสิ่งที่เราอยากได้นะคุณอาจจะมีโอกาสได้ใช้เงินไปกับเรื่องของการซื้อข้าวของเข้าบ้านนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการมีโชคลาภจากเรื่องของงานอดิเรกของสะสมนะคะ งานที่เป็นงานเสริมงานพิเศษด้วยนะคะ ดาวพระเกตนะคะ กระตุ้นเรือนสหัชชะของชาวกรกฎนะก็คือเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคนใกล้ตัวเรื่องพี่น้องนะคะ ก็อาจจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกัน การเข้ากลุ่มเข้าสังคมนะหรือการงานที่ต้องประสานงานหลายส่วนนะคะ รวมทั้งเล็งไปที่ภพสุภะส่งผลเรื่องของไอเดียความคิดนะคะ การออกแบบการสร้างสรรค์ต่างๆ ในช่วงนี้ไอเดียบรรเจิดเป็นพิเศษนะคะ ใครที่มีความสามารถนะในเรื่องการตีความเรื่องตัวเลขความฝันต่างๆ เหล่านี้นะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภมาจากสิ่งเหล่านี้ได้สำหรับในช่วงระยะเวลา 2 ปีครึ่งจากนี้นะคะ ชาวกรกฎอาจจะมีความสนใจในเรื่องการผ่อนชำระเรื่องการใช้เงินนะที่เป็นลักษณะเงินก้อนนะเพื่อสินทรัพย์บ้างนะคะ เพื่อรถรายานพาหนะนะหรือเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เล็งเรือนการเงินนะคะ บางท่านมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องจากเรื่องการดูแลนะการกินการอยู่สุขภาพของคนใกล้ตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะถ้ามองในแง่เรื่องของความหมายของดาวเสาร์นะก็คือเรื่องของคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญานะคะ ท่านที่มีคู่ครองนะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพของคู่ครองด้วยนะคะ การอยู่แบบไปๆมาๆหรือเรื่องของการเดินทางเข้ามาทำให้เรื่องของการเจอกันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามดวงชะตานะคะ อาจมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนนะคะ เรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาที่ทำกันมายาวนานนะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางท่านมีเหตุให้จบลงนะในเรื่องการคบหาต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีการเริ่มใหม่ก็ได้นะ ซึ่งคำว่ามรณะก็คือจบลงและเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวกรกฎที่มีครอบครัวนะคะ เดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะอยู่ในภพลาภผลนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องของ บ้านช่องนะเรื่องเลขบ้านเลขรถนะคะระมัดระวังเรื่องการสื่อสารพูดคุยกันภายในครอบครัวนะคะ อาจมีการเข้าใจผิดหรือว่า ขัดแย้งกันนะด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ รั่วไหลไปกับเรื่องบุตรบริวาร สัตว์เลี้ยงงานอดิเรกนะคะ สำหรับชาวกรกฎที่เป็นโสดนะคะ หรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะ เดือนนี้มี โชคลาภการงานนะมักมาจากเรื่องของงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆ ในเรื่องของการประสานงานนะคะ อย่างไรก็ดีก็ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารด้วยนะเพราะว่าดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนของการงานนะการเกี่ยวข้องกับคนบางครั้งก็ผิดพลาดเรื่องการสั่งงานเรื่องคำพูดต่างๆนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะในรอบ 2 ปีครึ่งนี้นะก็อาจจะมีเรื่องของการคบหานะถ้ามีคนเข้ามาก็ อาจจะเป็นอายุแตกต่างนะคะ เรื่องของ ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือเรื่องคนรักเก่ารักเดิมนะที่เลิกรากันไปแล้ว มีโอกาสได้แวะเวียนกลับมาเจอกันพูดคุยนะคะ ในแง่มุมเรื่องของสุขภาพนะคะ ในระยะยาวนะระมัดระวังเรื่องของ การดูแลเรื่องของฟันนะคะ เรื่องของกระดูก เรื่องของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ เรียกว่าหากมีกิจกรรมอะไรที่ลดผลนะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของ อาการเคล็ดขัดยอกทางกล้ามเนื้อ การทำงานอยู่ในท่าเดิมนานๆนะ การยกของหนักเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะคุณมีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยในเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายนะคะสำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวกรกฎประมาณนี้นะคะ เป็นเดือนที่มีดาวดีๆ ส่งเสริมกับชาวกรกฎหลายดวงนะคะ ขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนมีความก้าวหน้าในชีวิตกันทุกท่านนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอฝากช่องทางในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวกรกฎนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ จากผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญให้คุณได้ทำบุญบริจาคได้โดยง่ายนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคา159 บาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะ ชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะ จุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ